มาก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม XT18 Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Farlight 84 นะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผม ที่ชื่อว่าน้องแม็กกี้นะครับผม สำหรับ skill ตัวละครนะครับเราไปดู skill ตัวละครกันเลยดีกว่า เลือดน้อยโกยอ้าวเลเวล10นะ ก็เมื่อพลังชีวิตน้อยกว่า 50% ความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น 30% นาน 5 วินาที สามารถใช้งานได้ทุก 50 วิก็คือ cooldown 50 วินาทีนั่นเองก็มาดู story กันดีกว่าครับ ก็การส่งพิซซ่าไปที่บ้านที่มีสุนัขดุถือเป็นฝันร้ายมาโดยตลอด แต่เมื่อวันสิ้นโลกมาถึง สาวส่งพิซซ่าอย่างเมกกี้รู้สึกขอบคุณต้นขาแข็งแกร่งและพลังปอดของเธอ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาเล่นให้เวลมันขึ้นได้เวลตัวละครมันขึ้นได้นะครับก็ มันก็จะมีบทที่1บทที่2บทบาทอะไรให้เราอ่านเยอะเลยนะครับก็ มาเล่นกันได้นะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูน้องแม็กกี้ในเกมกันเลยดีกว่า ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา เรามาตั้งใจเล่นกันดีกว่านะ ทำไมมีแต่ปืนทีละเม็ดทีละเม็ดถ้าจะเอาทีละเม็ดก็ ต้องเอาปืนนี่ไปเลย
There's a stellar wind here.
sniper เอ้ย
Enemy hit.
มาได้ไงเนี่ยมาได้ไง
Reloading.
เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม เฮ้ยแล้วข้ามทำไมเนี่ยเพื่อน
Reloading.
แล้วเหมือนเพื่อนเราจะโดนยิงอยู่ข้างล่าง ช่วยเพื่อนดีกว่าครับนั่นไง
Enemy hit. Enemy hit.
เรียบร้อยครับผมศพที่2ผ่านไป
Defeat the enemy squad.
We're under attack.
Reloading. Let's move here. Reloading.
เล่น sniper นะครับผมมือ snipe อันดับหนึ่ง มาแบบไม่ทันตั้ง ตัวเลยนะพวก
There's a lesser shield here.
นายเนี่ย
I'm down. Help me.
ไอ้เพื่อนเราดาวว่ะ บอกแล้วให้มาด้วยกัน
Let's go here.
มา เราบุกเลย
Enemy hit.
น็อกหนึ่งครับผม
Reloading. We're under attack. Enemy hit. Let's go here. Enemy hit.
เพื่อนเอ๋ยอยู่ไหนเพื่อน เรียบร้อยครับผม ตายไปเลย
Enemy squad.
เก็บสองชิวๆครับ
There's a lesser shield here.
ผม
Reloading.
เก็บเรียบ เก็บเรียบไม่ให้เงียบได้ไง <laughs> นี่ก็ โชว์สักนิดนึง ชาร์จพลังเอาตังก่อนครับผมตอนนี้
Enemy hit. Let's go here.
เรียบร้อย มาดิ
Enemy hit.
Safe zone will retract in 30 seconds.
เหมือนจะมีตัวครับผม ตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียง10คนแล้ว
Reloading.
10คน
Under attack.
เอาดิ มาเพื่อนมา
Airdrop delivered.
Reloading.
เอาละมีคนขับรถมาจังหวะนี้
Follow me. Enemy hit. Reloading.
เอาเรามาเริ่มบู๊ครับผมจังหวะนี้ช่วงท้ายเกมพอดี
Reloading.
Three enemy squads remaining.
กำลังแบบมันเลยอ่ะ คือผมอาจจะเงียบนิดนึงนะทุกคนคือแบบผมตั้งใจเล่นนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ระดับแรงเป็นแรงปรมาจารย์นะครับ แ
Safe zone will retract in 30 seconds.
รงปรมาจารย์ V แล้วตอนนี้ผมอยากจะดันให้มันขึ้นแรง S นะวันนี้ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า
We're under attack.
ขับรถเลยละกัน
Enemy hit.
101ครับ
I'm ready. Let's move here. Reloading.
เอาว่ะ รถมันจะระเบิดแล้ว
Reloading. We're under attack. Enemy hit.
เรียบร้อย น็อกดาวน์ไป
We're under attack. Help me. Help me.
เอาว่ะ
Help me.
เอ้ย
Enemy hit. Reloading.
Two enemy squads remaining.
สวยเอาเพื่อนเราดาว เฮ้ย
Resurrection period has ended.
มาเพื่อนมา ฟื้นฟูดิอ้าว
I'm under attack. Help me.
อะไรวะเนี่ย อะไรของเพื่อนเขาวะ
Till we meet again.
มาแต่ยังเกิดได้อยู่นะครับ เพื่อนเราก็ยังเกิดได้อยู่ มา เอาหน่อยดิเพื่อน
Enemy hit.
One enemy squad remaining.
เรียบร้อย เหลือตัวสุดท้ายครับ
Reloading. Enemy hit.
มาเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยที่หนึ่งเลย สำหรับน้องเมกกี้นะครับผมก็โอเค ไป โหดใช้ได้ครับผม9 คิวนะ ตอนนี้ก็อยู่แรงปรมาจารย์ IV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม 3,800 แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมใครที่พบผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย